ซื้อมาเนี่ยจะซื้อมาแต่ง
อ้าวสรุปจะซื้อมาให้เมียหรือซื้อมาแต่งเนี่ย
จะซื้อมาแต่งเขาบอกเลยเขาจะลงล้อใส่ท่อใส่แคมแล้วก็สองระบบกดทีนึงแบบพัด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 
อ๋อ
ไม่
ก็จะแต่งกระถางพี่แบงค์เป็นเป็นพี่แบงค์
ไม่ ต้องถามใครทั้งนั้น
ก็เป็นเนี่ย
ห้ามพูด
แต่ว่า
เอ้ยป่าทำอะไรอ่ะ
คุยขยะครับทุกคน
อุ้ยทำไมอ่ะ
คือตอนนั้นก็ โดนแกล้งเรือไปอ่ะไม่มีตังค์จ่าย
อ๋อ หาตังค์ไปชดใช้เหรอ
ใช่เนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้อะไรเลยอ่ะนี่มีกีตาร์เก่าๆเนี่ย
โอ้โห เยสไปเก็บที่ไหนวะเนี่ยได้กีตาร์ด้วย
แล้วก็ เก็บเนี่ยบ้านพี่แบงค์นี่แหละ <laughs> แล้วก็มีนี่ด้วยเนี่ยพวกอะไรเก่าๆจะไปขายของเก่า
เย็ดเย็ด โอ้โห โอ้โห
ไม่รู้ขายได้หรือเปล่าเนี่ยถุงเนี้ย
เย็ดเย็ดแล้วจะมันต้อง5-6 แสนไหมเหรอ
ไม่5-6 แสนนั้นแม่งกูโดนแกล้งไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ย
เนี่ยโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม 90องศากันเลยนะครับผมสำหรับในวันนี้เราก็มาอยู่กันหลังบ้านนะไม่ต้องแปลกใจนะครับผมคือถามว่าผมเก็บพวกของเก่าไปทำไมคือไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเมียเนี่ยภรรเมียเนี่ยเขาบ่นว่าเฟรมมาแต่งรถมาแต่ละคันเนี่ยมีแต่ท่อดังๆทั้งนั้นเลยแล้วแบบว่าเมียไม่มีรถขับ
ทำไม อืม ขี่ไม่ได้
ใช่ขี่ไม่ได้แล้วประเด็นเลยคือเมียเนี่ยชอบแบบว่าชอบท่อแคมเตอร์พี่แบงค์อ่ะเขาก็เลยกะว่าแบบทำคันนั้นเป็นคันเดิมไปแล้วเมียก็เลยแบบไม่มีรถขับและ
อืม
xmax เนี้ยเมียมันก็แบบว่ากะว่าจะเอามาขับซื้ออะไรคือท่อดังไม่พอเพราะว่าท่อดังมันยังเบาได้
อืม
แต่ว่าคือตอนนี้เราเอานั้นกองขึ้น U-box มันก็เลยมีปัญหาว่าเก็บของไม่ได้เดี๋ยวมันดูดเข้าไปเดี๋ยวคันเร่งมันค้าง
อืม
ก็เลยกะว่าวันนี้เราจะมาออก LED 2 ระบบให้แก
สองระบบอีกเหรอ แล้วสองระบบท่อเดิมมันจะได้เหรอ
เฮ้ยท่ออาจจะเปลี่ยนก็ได้อาจจะเปลี่ยนเป็นท่อหมกก็ได้แค่กดโลกเปลี่ยนไม่กดโลกก็ไม่เปลี่ยน
อ๋อหมกพอนะ อ๋อ
แต่บอกเลยคือเบียร์เนี่ย
เบียร์เนี่ย
บ่นหลายวันแล้วว่าอยากได้ LED
เออ
คือกูก็เลยกะว่าจะทำขาวโว V2 ทุกคนคิดว่าไง
เย็ด เขาโบวีสองว่ะ
ขาวโว V2 ทุกคนครับนี่ อันนี้ เป็น
เอาซื้อมาแบบนี้เลยเหรอ
ขาว อะไรนะ
นี่ซื้อมาแล้วเหรออันนี้
ไม่ได้ซื้อมาแบบนี้
อ๋ออันนี้เขาโบะอันนี้เขาโบะ
ใช่อันนี้มันขาวโบ๊ะก็คือเอาง่ายๆเลยขาวโบ๊ะเนี่ยแพรก็แบบว่าชอบ LED มันขับง่ายแบบว่าเดิมๆก็ลองขับของพี่ยักษ์ดูแล้วมันแบบมันโอเคอ่ะก็เลยกะว่าเดี๋ยวเราจะแอบแบบว่ายกหน้าเข้าบ้านเลยเอาไหม
อ่า เป็นไง เฮ้ยเอาอะไรเหรอแล้วไหนไหนขอไปยนโฉมหน่อยยนโฉมก่อนดีกว่าเออ
เฮ้ย เดี๋ยวดูโชมหน่อยอ่ะเดี๋ยวดูโฉมกันโฉมอยู่ข้างนอก เฮ้ทำอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เขาปั้นฟีโน่คันใหม่
เยสบักโน่สอง
เปล่า รถไปตลาดอ๋อรถไปตลาดแบตหมดไอ้สัสแบตหมดอีกแล้วโอเคจะตัดภาพไปข้างนอกดีกว่า
เอา ไหน เออว่าเขาล่อเรามานี่วะทุกคน เฮ้ยเอา
เยโด
เย็ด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 
คันนี้นะครับผมเป็นคันที่แบบว่าเอามาเซอร์ไพรส์เมียโดยเฉพาะเลยนะเชื่อไหม
โอ้โห โอ้โหเย็ด
คือตอนนี้บอกเลยว่าเก็บขยะหลังบ้านมา
จนได้คันนี้เลยเหรอ
ใช่
เกินไป
<laughs> ไม่ใช่คือง่ายๆเลยพี่ก็บอกเลยว่าพี่ที่พี่ไปเล่นเกมของ FUG อ่ะ
อืม
321อ่ะได้มาประมาณ 5,000 point แล้วก็เก็บขยะหลังบ้านอีกก็ไปดาวน์รถคันนี้มาให้เมีย
เย้ได้เงินไปดาวเลย
ใช่ได้เงินไปดาวน์เลยคันนี้ดาวน์มาประมาณ 5,000 กว่าบาทเอง <laughs> เฮ้ยแต่ว่าไม่เป็นไรก็คือเอาง่ายๆเลยแบบว่าส่วนที่เหลือเนี่ยเงินเมีย
เฮ้ย ไปออกน้อยยัง
เงินเมีย
ให้เมียจ่าย
ใช่ให้เมียจ่าย
ก็เมียใช้ไงเออ
เอ้าก็ใช่ไงเมียใช้เราไม่ได้ใช้แต่กูบอกเลยถ้าสมมติว่าคันนี้น้องๆคิดว่าไงน้องๆคิดว่าอยากจะแต่งอะไรให้เมียดีคิดว่าไง
เออให้เมียจ่าย ก็ อาจจะแค่สวยๆลงล้อลงอะไรสักหน่อยเออ
สวยๆเหรอ ลงล้อลงแม็กใช่ไหม แต่บอกเลยว่า LED คันนี้คือเดิมๆนี่มันก็แรงอยู่แล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่แรงอยู่แล้วคือแบบว่ามันพุ่งๆพุ่งๆเลยอะ
เฮ้ย ผมไม่เชื่อไหนไหน test ให้ดูก่อน
เอาอย่าให้มึง test แก มันต้องมีคนถ่วงไว้เหี้ยเฮ้ย
เย็ด
เฮ้ย
เย็ด
เดี๋ยวเราจะยกหน้าเข้าบ้านเลยด้วยเกม
ไหน ไหนไปยกหน้าดิหนึ่งเต็บ
มึงว่ามันกูจะยกได้ไหม
เฮ้ยมันได้อยู่แล้วเดิมๆมันก็แรง
กลัวลอยไว้เหี้ย
เดี๋ยวงัดเกียร์ดีดคัด
เดี๋ยวเปิดสองระบบก่อน
เย็ดเปิดสระบบ เสียงเปลี่ยนยัง
เอาไปโป๊ะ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 
แม่งเอ้ย
มึงซ้อนมากูเลย
เดี๋ยวก็หงายหรอก
ไอเกมห้าม ดวงเดียว
โอ้ย เออ GTR โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห เด็กแว้น
รถไฟอะเฟรม
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเอาเหรอ
เอา นี่ไงเอารถมาให้
ของเขาเหรอ
ใช่
เอาพูดง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
พูดจริง
ฮะ
พูดจริง
ไม่จริง
ใช่เหรอ
ของใคร
ของผมจะมาทำกับพี่จะทำสองระบบ
สองระบบเหี้ยอะไรกูไม่ทำให้มึงหรอก
เอ้าทำไมอ่ะ
ขี้เกียจทำช่วงนี้ติดนี่เขาให้เรือมาเล่นติดเรือ
ติดอะไร เฮ้ยเรือคันใหม่
เออ เย
จะบ้อกเลยแพ้คันเนี้ยเขาซื้อมาให้แก
ว่า จริง
ใช่
หอมแก้มทิ้งดิ
เขาไม่เชื่อแกหรอก
เฮ้ย มึงมีหลักฐานเลยว่าซื้อให้
กับหวีเนี่ยหลักฐานซื้อให้นี่
ไหนหลักฐานซื้อขายเล่มรถอยู่ไหน
ไม่มี มันยังไม่ได้
ทำไมยังไม่ได้อ่ะ
เอ้าก็มันยังไม่ได้มันยังไม่มีเลยโล่งเลยเห็นไหมไม่มีเลยโล่งเลย
โล่งจัด
แล้วป้ายทะเบียนมึงขโมยรถใครเข้ามาปะเนี่ย
เออถอด
ฮะ
ขโมยรถเข้ามา
ทะเบียนนะ
ไม่ได้ขโมยเอามาให้เมียเนี่ยจริงเนี่ยเก็บผมเก็บขยะหลังบ้านมาดิเก็บขยะขายดิ
เก็บขยะหลังบ้านกูขายได้รถเลยเหรอ
ก็ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
พอดีแล้วพรุ่งนี้เด็กมาเก็บเต็มหลังบ้านกูเลย
อันนี้เก็บขยะมาได้ประมาณมาเกือบ5,000นะผมว่า
ปักจูดิปักจู
ตัวเอง มาดูรถดิ
สวยดีนะ
เอาจบละ
เอาไปขี่ไปตลาดปะเนี่ย
ใช่
เอาจริงๆรถใครมึงอย่าตัวตอแหล
เอา
เดี๋ยวก่อนถามก่อนว่าซื้อให้ทำไม
ก็ซื้อให้อยากซื้อให้ผิดตรงไหนเนี่ย
มึงไปทำอะไรผิดมามึงมาซื้อรถให้ร้อยวันพันปีไม่เคยซื้อของให้ไอ้เหี้ย
เออ
เอาก็ซื้อให้เนี่ยเออเนี่ย
ให้เขาไว้ใช้ใช่ไหม
ใช่ซื้อให้ใช้
ไอ้เหี้ยซื้อให้เมียน้อยซื้อบีโอซื้อให้เมียตัวเองซื้อเวฟ
เอาจริงๆซื้อให้เนี่ยใช่ซื้อให้แล้วเขาจะแต่งสองระบบด้วยเขาจะไปแต่ง
จริงเหรอ
แต่งทำเหี้ยอะไรซื้อให้เมียให้เมียขับเดิมๆ
นี่
ตั้งแต่ xmax แล้วเฟรมบอกว่าออกมาให้ไว้ขี่ไปนู่นไปนี่สุดท้ายไปแต่งสุดท้ายทำไงจอดอยู่บ้าน
เอาก็นี่ไงก็เอาให้นี่ไงเนี่ยซื้อให้จริงก็ในวันนี้วันชิวๆเนี่ยอยากให้เมียเนี่ยผิดตรงไหนเนี่ย
ขอ100,000 บาท
100,000จะไปทำอะไรจะไปทำอะไรปุบเข้าไป
ไปรีแพร์
รีแพร์นะ
เออ
โอ้ย
ก็มึงแทงซะยับขนาดนั้น มึงใช้งานคุ้มนี่มึงเอาจริงกูถามมึงจริงมึงเอาสินสอดไปให้แม่เขายังวะ
ยัง
เก็บใกล้ยัง
โอ้ยผมเก็บตั้งนานแล้วแต่ไม่มีคนพาไป
เดี๋ยวกูพาไปเองเดี๋ยวกูเป็นโคตรพ่อมึงเองวันหนึ่ง
ใช่เหรอจริงเปล่า
โคตรพ่อ
เอามันเป็นแทนได้ทำไมอ่ะ
ใช่เหรอ
เป็นแทนได้
บอกเลยว่าจะขอสักประมาณ40,000
เฮ้ย
ฮะ
น้อยไป
น้อยไปเหรอ
ขั้นต่ำยังไงก็ต้องมี200,000
200,000เหรอ
ใช่
งั้นเอาทองไป10 บาทพอ
โอ้นั่นแหละเป๊ะ200,000
เงินสดไม่ต้องทองอย่างเดียว
เอา เอา
แล้วรถจะเอาไหม
เอา
เอาทุกอย่าง
เงินในบัญชีด้วย
เอาเงินไปทำไม
ผม
เอามาให้
เอาง่ายๆนะไม่ค่อยหิวหรอกอีเนี่ย
ไม่ค่อยหิวหรอก
ไม่ค่อยหิวหรอกไอ้เหี้ย
มาให้หมดมีเท่าไหร่ก็มาให้หมด
เฮ้ยพี่ยักษ์ผมนี่ผมออกข่าวโบ๊ะ V2 มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเจอเทาโบ๊ะกู
ข่าวโบ๊ะอีกเหรอ
เทาโบ๊ะอะไร
เอาเนี่ยซื้อมาให้เมียเนี่ยรักเมียเนี่ยรักเมียก็เลยซื้อมาให้
เป็นชื่อที่คิดไม่ออก
เย่เด้อ
รักรอเรือหรือรอลิง
รักรอเรือ
อ้าวเหรอหรือว่ารักรอลิง
ลักลอลิงไปลักขโมยใครเข้ามา
ใช่ซื้อมาเนี่ยจะซื้อมาแต่ง
อ้าวสรุปจะซื้อมาให้เมียหรือซื้อมาแต่งเนี่ย
เฟร ม
ก็ซื้อมาแต่งเขาบอกเลยเขาจะลงล้
อ้าว
อใส่ท่อใส่แคม
อ้าว อ้าว
แล้วก็2ระบบกดทีนึงแบบพัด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 
สรุปแล้วใครอยากได้เมียอยากได้หรือมึงซื้อให้เมีย
ไปคือผมมันขาดพอดีรุ่นเนี้ย ขาดพอดีเลยแต่งได้ไหมอาถามจริงแต่งได้ไหม
ไม่
ก็จะแต่งอาถามพี่แบงค์เป็น
ไม่
พี่แบงค์
ต้องถามใครทั้งนั้น
แก
ไม่ หุบปาก
ก็เป็นเนี่ย
no ห้ามพูด
แต่ว่า
ของเขาก็คือของเขา
เฮ้ยแพ้ กูจะซื้อรถให้วันนี้กูโดนตบ
ของขวัญปลอบใจ
อ๋อของขวัญปลอบใจ
ของขวัญแบบว่าให้กลับ
ซาดิสว่างั้นเถอะ
อะไรอย่างนี้
ของขวัญที่มึงออก xmax มาให้แพรแต่มึงเอาไปแต่ง
เออ
แล้วสุดท้ายได้ขี่รถเวฟ125
ก็แบบ
เออ
เป็นกูได้กูโดดถีบไปแล้วอุ้ยยุ
ไป
อุ้ยเอาเลย
โอ้ย
มาแล้วก็เอาเลย
เฮ้ยเนี่ยก็ให้จริงก็คือคันนี้นะครับผมเป็นแบบว่าเซอร์ไพรส์เมียแบบว่าสุขสันต์วันเกิดด้วยใกล้ถึงวันเกิดแล้ว
เดือนเมษาเฟรม
โอ้ใกล้มาก
วันเกิดใคร
ไม่ใช่มัน
อีก2 เดือน
ก็ซื้อก่อนวันเกิดก็ได้
โอ้โห
ก็วันเกิดจะได้ไม่ต้องซื้ออีกไงซื้ออันนี้ก่อนวันเกิดไง
แหม
เซอร์ไพรส์ทีข้ามปีอ่ะ
คบกันมาจนขนาดนี้ยังจำวันเกิดไม่ได้
ก็ซื้อให้ก่อนวันเกิด
ขนาดชื่อจริงยังเขียนไม่เป็นนะพี่ดูเถอะ
นะไปเดี๋ยวเราพาเราไปขับ เราตั้งตัวด้วย
ถูกใจเขามากเลยอะเฟรมสีสวยๆ
สีสวยๆแต่กระจกแม่งไม่สวยเลย <laughs> มันเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวหมุนเอา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใส่เกียร์พังหมด
คือตอนนี้นะครับสองคนผมเนี่ยกำลังฝึกยกหน้ากันอยู่คือบอกเลยว่ายกไม่เป็นหรอกแต่ว่า ขาห้ามโกง
โอ้ย
มันไม่ขึ้นเลยเฮ้ย
เนี่ย เฟรมเดี๋ยวรถพังหมด
อะไรกันเบาๆอ่ะอ๋อ
โอ้ยพอแล้ว
ไป
เฮ้ย เฟรม
เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้แบบว่า สุดยอดสุดตีนกระดิ่งแมวเลย
ไปเลยเอาไปเก็บ
เอ้ย
ของเขา
เขาบอกพี่แบงค์เมื่อกี้ผมยกท้ายซอยยันต้นซอยอ่ะเมื่อกี้แบบท้าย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 
ยกหัวยกหนอยกหน้าเหรอ ของเขา ไปเก็บเร็วๆจอดเดี๋ยวนี้จอด
ไปเลย
มันตบผมไม่ไงกับอะไรเลยเฮ้ยโดนรถตู้กูหรือเปล่าวะ
จอด จอดจอดจอดออกมาจอด
ไม่โดน
ห้าม
ขอเล่นหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ถามประสบการณ์พี่แบงค์ตอนที่พี่ยกหน้ากับเมียเนี่ยคือแบบว่ายกเป็นไง
กลัวธรรมดายกไม่เป็น
เอาแยะยกไม่เป็นแยะคือบอกเลยนะเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะหัดยกหน้ากับไอ้เกมนะครับเดี๋ยวออกตัวเดี๋ยวจัดให้นะออกตัวนะคือบอกเลยว่าคันเนี้ย
ไง
อยากให้ทำ step อะไรน้องๆลองเมนคอนดูมานะครับว่าจะทำ step อะไรดีนะแล้วก็อย่าลืม add ไลน์ไปที่
ลองไปทำดิ
@UG321 นะครับ add ไปในเกมกันด้วยเอ้าทำไมอ่ะ
เราจะเอาค้อนทุบเป็นเศษเหล็กขายไปเลย
อร่อยอยู่
เด็ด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 
ใช่เหรอ
เออ
ใช่
จะทาไหม
เอาจริงตรงนี้มันเจาะ
ท้า
เอาไหม
จุบกันจุบกัน
ทำไมอ่ะ
มันเหม็นปาก
อุ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยวันเหลืองเตอะ
แรงมากกันนะทุกคนเอ้ยไม่เหลือง
เอ้ย ไป
นี่ขาวเหี้ย
เหี้ย ไปแล้ว
โอเคครับทุกคนเฮ้ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวใส่ล้อโลไหมคิดว่าไง
เออใส่ลอซี่เลย
เออใส่ล้อที่แล้วก็เดี๋ยวทำตรงทำท่ออะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออ
เฟรม
เหมาะ
อะไร
ปิดได้แล้ว
เออโอเคไปแล้วทุก ผมไม่ได้กลัวเมียผมไม่ได้กลัวเมีย